ก่อนจะเริ่มคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม One Punch Man ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้ description ถูกกว่าเติมเองแน่นอน แล้วมาเติมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง znesX นะครับ ก็เราอยู่กันในเซิร์ฟ 729 เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้วนะครับ เพิ่งจะรีนะ ตอนนี้ก็ตี 5:12 นาที 13 นาทีนะครับ ก็อาวุธเกโรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นวันแรกนะ นี่ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาจัดอาวุธนะครับ แล้วก็เอาไปลองสู้ในลานประลองนะว่าจะเป็นยังไงนะ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าอาวุธทำอะไรได้ เดี๋ยวค่อยไปอ่านดูนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นมาอัปเดตอันดับในเซิร์ฟนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เราก็ขึ้นมาอันดับที่ 4 แล้วนะ จากคลิปที่แล้วก็อันดับที่ 6 นะ หลังจากทำซาเซมุจิก็พลังก็ดีขึ้นมาครับ นี่นะทำซาเซมุจิเรียบร้อยแล้วนะ ที่หนึ่งก็คนเดิมนะครับ น่าจะชื่อเลนนะ คนนี้ก็เกโร part 2นะ อาวุธก็น่าจะ 3 ดาวเนี่ย แต่อาจจะรอเขาตื่นนะ ตอนนี้ผมก็น่าจะมีผมคนเดียวนะตอนนี้ ของทองก็ 6 ชิ้นนะ วิออกมาไหน 7 ชิ้นนะ นี่อีกนะ งงเหมือนกันนะ คนนี้ก็ นี่ก็ part 2 part 2หมดเลยนะ 1 2 3 4 นะตอนนี้ นี่คนไทยเหมือนกันนะ แต่ว่า part 1นะ นี่น่าจะต่างชาตินะ ทำโกเวสึ ไม่ทำเกโรนะ งงเหมือนกัน ที่เหลือก็ประมาณนี้นะจานเกมก็ไม่รู้อยู่ไหนนะ หาไม่เจอนะ เดี๋ยวคงขึ้นมานะ ฝ่ายฟรีก็ต้องอดทนนะครับ ผ่านดาวแล้วก็อยู่ที่ 2 เวลก็ 43 ครับ ก็ตามแค่น้องเรียนคนเดียวนะ ตัวละคร17ก็ขึ้นมาที่ 2 แล้วนะ หลังจากเราทำ part 2นะ กิวแล้วก็ที่ 4 เหมือนเดิมนะ ก็จะขึ้นที่ 3 แล้วนะ อีก 100,000นะก็ขึ้นละ แสนปะวะ 2 4 ใช่นะ 100,000 ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูไอดีกันนะว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง นี่ครับเกโรก็ part 2เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตรงนี้ไม่รู้คืออะไรนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะ งงๆเหมือนกัน ยังไม่เข้าใจ อันนี้เลิกไปก่อนนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าทำยังไง ยิงก็ประมาณนี้นะตอนนี้ ตัวก็ไม่มีอะไรเพิ่มนะ ก็นี่ครับตัวแล้วก็มีอยู่ทั้งหมด 32 ใบนะ ก็เราจะไปสุ่มซื้อเพิ่มอีก 38 ก็ครบ 70 พอดีนะ เท่าที่ผมจำได้ใช้ 70 ใบนะ เดี๋ยวนะ ก็ไปสุ่มกันเลยดีกว่า ใช่ไหม ไม่ได้สุ่มนานเหมือนกันนะ อ๋อนี่ สุ่มเป็นอะไร ใช่ โอเค เฮ้ย นี่3ดาวเหรอโอ้ แจกนี้เลยเหรอ เลิกเข้า เรียบร้อยครับ เหมือนจะพอดีนะที่ผมคิดไว้เพราะผมเก็บไป ตรงนี้ยังเท่าเดิมนะ เอาละ เรียบร้อย น่าจะพอแค่3ดาว คืออะไรอยู่นะ โอ้แต่ละอย่าง ไม่รู้เรื่องสักอัน น้ำลายยืดจะกลับมาเล่นอ๋อตรงนี้อัพได้นะ ตรงนี้ผมอัพหรือเปล่า
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
หรือต้องเก็บไว้ให้ตัวเอง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ไม่รู้ยังไงเอาอัพไปหน่อย คงจะหาง่ายแหละผมว่า อีกนิดนึง นิดนึงพอ เต็ม อ๋อ ได้ skill เป็นขั้น ต้องใช้นี่5อันเลย ไม่รู้หาจากไหนกันนะ ใช่ไหม เดี๋ยวอัพอาวุธ3ดาว โอ้เหมือนจะไม่พอ ขาดอันนี้อีกประมาณ100ผมน่าต้องรี โอเค แล้วเรารีตากันครับ นี่ ครับเสร็จ นี่ครับ เดี๋ยวอ่าน skill ก่อนนะ ฟื้นฟูเลือด100ทำให้อีกฝั่ง 100% จะติดสถานะล็อกเป้าหมายครับก็คือไอ้วนๆใช่ไหม แค่นี้นะ ถ้าทำ3ดาวก็จะเป็น สร้าง damage 5 ครั้งโห ทำ damage เพิ่มได้ 600% ขึ้นมาดื้อๆเลยแล้วก็ รีเลือดเพิ่มขึ้น 50% 100% ล็อกเป้าหมาย แต่ว่า damage เป็น200นะตอนมัน ให้3ดาวมันจะ150ใช่ครับ โอ้ก็ โกงนะ เดี๋ยวผมลองไป test ดูเลยนะ เรียบร้อยครับอาวุธหมด ทำดาว ครับได้1ดาว ตอนนี้ผมก็โดนเขาตี ตกมาแล้วนะ ก็ไม่รู้จะสู้เขาได้หรือเปล่านะ ขอเปลี่ยนของกันนะ
もう一回 C 級から出直したらどうか。
เนาะ ทับ
聞こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。
เอา ตรงนี้นะ แล้วก็
もう一回 C 級から出直したらどうかしら。
ใส่ นี่ก็อัพดาว โอเค
今日の俺
ก็ยังไม่หรอก ผมขอดูสักหน่อยนะครับแพ้ยังไง
不愉快消えて。
แพ้เธอ10หรือว่าโดนเขาฆ่าตาย
不愉快消えて。
ไม่รู้เหมือนกัน คือมีลูกไฟเล่นกันหมดนะเพราะว่าผมก็พา2อ่ะเขาก็พา2เอตีธรรมดา โอ้ ที่มี damage นะ ปกติของเขาไม่มีนะมีแค่ฮิวนะปกติเกโรจะฮิวอย่างเดียว เป็นครั้งแรกที่เกโรทำ damage ได้นะ จากที่ผมเคยเล่นนะปกติไม่มีนะ damage จากเกโร สวยเท่ากันละ คัดผมน่าจะตายนะ ถ้าเข้าเหนียวเลือดเยอะมาก มันทับผมมันจะกลับไปนะ นี่ขนาดอาวุธ3ดาวยังไม่ไหวนะ
不愉快消えて。不愉快消えて。
พอพัดเราไปวัดไปก่อน ถ้าให้ผมเดาน่าจะจบ10 turn นะตอนนี้ หรือเปล่าวะ เพราะว่าเกโรฮิวแรงขึ้นไม่น่าจะตายอะ
不愉快消えて。
เทิร์น7ละ เรายังเหลืออยู่2รอบนะทุกคน ลูปอีกแล้วน่าจะฆ่าไม่ตายนะครับเขาก็ฆ่าผมไม่ตาย กลับมาเป็นเหมือนเดิม อะไรเนี่ย โอ้ พอดีเลย ที่3เซิร์ฟมาตีนะเดี๋ยวขอดูหน่อย ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ก็มีกระบองแล้วก็ทัด Ur นะ เฮโร่ภาค2นะ นะโอ้3 ดาว ปึ้ม เจ็บ น่าจะเบานะผมก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่ถึงจะแรง แต่คิดว่าจะเบา ก็ไม่ได้ใส่ของโจมตีด้วย เฮโร่ ไม่คืนนะครับ สำหรับนะครับ ผม มองเลยก็ติด พอเฮโร่ 180,000นะ ก็แรงอยู่นะ เรียบร้อย เหลือ2ตัวนะ ถ้าผมชนะได้ไง เฮโร่ไม่ตายหรอ น่าจะเหมือนเดิมนะ โอ้โหลูกไฟเราศูนย์ ทำไมลูกไฟเราศูนย์ก็ไม่ลูกไฟแล้วเนี่ย ก็พอฝากแล้ว คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะติดลบอะไรสักอย่าง
不愉快。消えて。
อันนี้คือได้ตัดรถไฟครับ มันมีบอกแยก50,000ก็น่าจะ เหมือนกันนะ ตีผมไม่ตายนะ ขึ้นมาที่3แล้ว 33 โอเค เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เสียงก็ขาดๆหายๆผมก็ไม่รู้เป็นที่อะไรนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณครับ